เพลงผมเป็นอินดี้ครับ ผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครครับ ผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขาย สบายแล้วล่ะกู
สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกระผมนายกทาวุฒินุทาโพ นักศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต
สวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ชมทุกท่านกับผมนายพิพัฒน์รอดเพชรนักศึกษาชั้นครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมศาสตร์
เรียนอาจารย์ที่เคารพ และท่านผู้ชมทุกท่าน กระผม นักศึกษา ชั้น
แค่ชั้นเองที่หมาย จริงจริง
เอาจริง เอายัง กราบเรียนอาจารย์ ที่เคารพและ ผู้ชมทุกท่านกระผมนายกระดาษ ว่ามึงเอากูไอ้เหี้ยผมไปไม่รอดเลย
สำเนียง
เอาโอเค
สวัสดีครับเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน กระผม
เฮ้ยใจดีๆเอาดี
เฮ้ยมึงถ่ายด้วยเหรอ
ๆไม่ได้เอาจริงจริง
เฮ้ยเอาจริงกูเอาดีๆแล้วกูดีๆแล้วเอาจริง
ไปไว้ จะได้กูยังไม่ได้กดเลยชิบหาย
เอาเลยนะ กดจริงแล้วทีนี้ ไม่ได้แล้ว
ไอ้ตอนนี้มันอยู่
เว้ย
พรุ่งนี้ต่อคือวันนี้ไม่ได้แล้ว
ซ้อมกันซ้อมกัน
อยู่ข้างหลังเลยยาวเหี้ย
วันนี้มันมาแล้วคนเลิกงานก็มาเลยอ่ะ
จะได้รู้ว่าซ้อมมัน
เค
โอเค เหล่ามาก
เดี๋ยว
เพลงหนึ่งเสียงหนึ่งเพลงหนึ่งพร้อม
ไอ้พร้อม
ครับสวัสดีครับ เรียนอาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ชมทุกท่าน กับผมนายนรินทร์นราชานักศึกษา ศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต
อะไร
มันอ่านไม่ออก
อาจารย์มาหนึ่งช็อต
ตาม ไม่เคยจะสารบัว
มา
สวัสดีครับ กับผมนายอาทิตย์สุขเกษมนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิชาครุศาสตร์ไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลก กับผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ เรื่องเกษตรปลอดภัย มีดีอย่างไรครับ หลักสำคัญในการทำเกษตรปลอดภัยนั่นก็คือ การ เลี้ยงธรรมชาติ
เรียนอาจารย์นี่
อะไรมึงเนี่ยเขาจะถ่ายกันเนี่ย
กลับแล้วหนึ่งช็อต
ใช่ไหม
เรียนอาจารย์ที่เคารพ และท่านผู้ชมทุกท่านกับผมนายเอกนัยอินเกิดนักศึกษาครุศาสตร์ อุตสาหกรรมไฟฟ้า สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมไฟฟ้า
อุตสาหกรรมบัณฑิต
กูไปขอโทษทำไมแล้ว
อุตสาหกรรมบัณฑิต
เฮ้ยเฮ้ย
ผม นายนุดาโพ
เล่นกับอาจารย์
เรียนผู้ชมทุกท่านไอ้ยะไอ้ยะ
ส่งอาจารย์จุ๊บไปเนี่ย
วิไฟฟ้าวิไฟฟ้า ช่างไฟจ้าช่างไฟ วันนี้ เกษตรปลอดภัยแต่ผมไม่พูดครับผมจะพูด กำมลิกิกำมลิกิกำมลิกิเป้ยมิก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 เป้ยมิกมิกโฮมิกมิกโฮมิกมิกเป้ย มิกโฮโฮโฮ เว้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
อย่าตกนะ
ของไทยเกียรติ ก็หันมันคง แต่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  แต่แต่แต่ไงกูเดินเลยวันนี้มันก็ถ่ายข้างหลังต่อดิ แต่แต่ ผมสิบเอกโดสิบโทย้อยปาทหารกองร้อยผู้ทรงหลีเอสองพี่น้องสี่ตายก็หีเจ็บไม่เย็บครับ
ที่เกาะสมุยมันมีหลายดิ จ้า
เป็นแค่เพียงก่อนหนึ่งอยู่เพียงหน้าความทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใคร มีแค่เพียงต้นพร้าวเท่านั้นลิงเธอหมดต้นมองไปแต่ลิงบ้านผมเป็นกว่าใครเรื่องคือเปล่า ชาวไม่ใครก็ไปจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีอะไรที่บ้านผม ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้น ที่ทำให้คุณนั้นต้องดีใจว่าชัวร์ I want to know about paradise. It's something really happy. Joy is riding all the time. เกาะสมุย
เปลี่ยนเพลงเป็นหมอลำหน่อย เปลี่ยนแนวหน่อย
ขอบคุณครับ
ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุดไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้พูดเล่นใช่ไหมไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดอีกทีได้ป่ะ